Hello everyone, welcome to my channel นะคะ กลับมาพบกับ channel สำหรับคนชอบวาดรูปนะคะ วันนี้เราจะมาวาดในธีมสัตว์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาวาดน้องง่ายๆกันนะคะ ก็คือน้องฮิปโปโปเตมัสนั่นเองนะคะ หรือน้องฮิปโปนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาร่างน้องฮิปโปก่อนนะคะ วันนี้เราจะวาดแบบง่ายๆเลยนะ แบบไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่เลยนะคะ ง่ายๆ ใครๆก็วาดตามได้นะคะ เราก็มาเริ่ม draft กันเลย let's go หลังจากที่เรา draft น้องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการตัดเส้นนะคะ บัตรที่เราใช้ตัดเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นบัตร monoline นะ เป็นขนาดไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ ตัดเส้นน้องตามที่เราชอบเลยนะคะ เราจะให้น้องอ้วนน้องผอมก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะเราไม่พอใจตรงไหนเราก็ลบแก้ได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาเติมรายละเอียดตัดแต่งนิดหน่อยนะคะ แค่นี้เอง หลังจากที่เราตัดเส้นน้องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการลงสี วันนี้น้องฮิปโปของเราจะเป็นสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นฟ้าทั้งตัวเลย แต่เราก็จะมาเก็บรายละเอียดทีหลังโดยการเพิ่มแสงเพิ่มเงาให้น้องนะคะ Enjoy Time Lapse เลยจ้าอันนี้เราลงสีผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้สีกันใหม่โดยการที่จะเพิ่มความเข้มของสีนะคะ ของน้อง เติมจมูกของน้องแล้วก็ตัดไปที่คอนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงขาใหม่นะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเติมขีดแบบนี้ เป็นไงบ้างคะ น้องฮิปโปง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย